คือส่วนของลุงนิกรนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสังเกตดูนะคะ ต้นไม้พุ่มนี้นะคะ ว่ามีความสวยงดงามออร่าขนาดไหนนะคะ เรามาดูกันค่ะ อย่างนี้นะคะ คือต้นนี้นะคะก็น่าจะมีอายุ ได้เยอะอยู่นะคะ แล้วก็เราก็จะมาสังเกตที่ต้นมันนะคะ อันนี้นะคะก็ ก็จะเหมือนเป็นต้นที่เกิดมาก่อนนะคะ นี่ค่ะก็คือต้นที่มันแก่มาแล้วนะคะ แล้วก็แต่ว่ามันยังไม่ตายนะคะ แค่มันแก่แล้วมันก็จะ แตกหน่อออกมาใหม่นะคะ สังเกตได้ที่ไหนอ่าดูตรงนี้นะคะ ก็คือนี่นะคะก็คือการมันจะแตกหน่อขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วนี่ก็คือจะเป็นหน่อที่มันอันนี้ก็แตกใหม่ค่ะ แต่ว่าอันนี้จะโตแล้วแล้วนี่ค่ะ สังเกตดู ตรงนี้อืมคือที่เห็นมันเหี่ยวเหี่ยวแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ก็คือตัวอย่าง มันไม่ได้ตายนะคะ นี่ แล้วมันก็จะเกิดการงอกใหม่ของมันขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ มันไม่มีวันตาย ถ้าเราดูแลดีนะคะ ยิ่งทำเป็นอย่างนี้ต้องดูแลเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่ามันมีความงดงามอยู่ในตัวแล้ว เราก็จะทำยังไงให้มัน คงงดงามแบบนี้ไปตลอด แล้วก็จะทำยังไงให้มัน เป็นที่ จุดโฟกัสของผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมานะคะ ก็ต้นนี้
ลงทุนลงแรงอะไรไปดูไปดูแห่กันไปดู แห่กันไป ทัศนาจร รอบโลกเลย ถ้ามันเห็นเช่นนั้นเองตั้งแต่ ทีแรกแล้วมันก็ไม่ไปละไม่ไปให้เหนื่อยเปลือง หรือถ้าไปเห็นเช่นนั้นเองก็รีบกลับมา มันไม่ไปอีก เดี๋ยวนี้มันก็เที่ยวรอบโลกได้ตั้งสองสามรอบสี่ห้ารอบมันก็ไม่เห็นเช่นนั้นเอง มันโง่ ถ้ามันเห็นเช่นนั้นเอง มันก็จะเห็นในข้อที่ว่าโอ้ไม่ต้องมาก็ได้นะ ไปไปในที่ที่เขาเล่าลือไปที่อินเดียไป อังกฤษอเมริกาไปไหนก็ตามใจ ที่มันน่าอัศจรรย์แล้วเขาก็พาไปมันตลอดเวลาที่มันยังโง่มันยังไม่เห็นเช่นนั่นเอง มันไม่ได้รับผลของการไปหรอก ถ้ามันไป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 แล้วในที่สุดได้รับผลอันแท้จริงของการไปมันคือได้รับความรู้โอ้ไม่ต้องมาก็ได้ ไม่ต้องบ้ามาจนถึงที่นี่ก็ได้ อาตมาก็เคยพูดกับคนบางคนที่มาสวนโมกนี่ก็เหมือนกัน ไม่ต้องบ้ามาจนถึงที่นี่ก็ได้ คุณเห็นเช่นนั่นเองแล้วก็มาที่นี่ก็เห็นแต่เช่นนั่นเอง เห็นเช่นนั่นเองในตัวในใจในเนื้อในตัวในจิตในวิญญาณเห็นเช่นนั่นเองแล้วมันก็ไม่ต้องไปไหนแล้ว แต่ความเห็นเช่นนั่นเองนั่นคือปัญญาสูงสุด ถ้าความรู้สึกว่าเช่นนั่นเองอย่างนั่นเอง มีขึ้นมาแล้วไอ้ปัญหาก็หยุดหมด สติเช่นนั่นเองมาทันเวลา มันก็จะไม่รักไม่โกรธไม่เกลียดไม่กลัวไม่วิตกกังวลไม่อาลัยอาวรณ์ไม่อิจฉาริษยาไม่หึงไม่หวงไม่อะไรต่างๆมันเห็นเช่นนั่นเองไปหมดนี่ แต่นี่มันไม่เห็นเช่นนั่นเองไม่ในเรื่องนิดเดียวมันฆ่ากันตายมันถึงกับฆ่ากันตาย นี่มันไม่ใช่ฆ่ากันตายธรรมดานะ พ่อฆ่าลูกลูกฆ่าพ่อพ่อฆ่าแม่ฆ่าลูกลูกฆ่าแม่ ผัวฆ่าเมียเมียฆ่าผัวยิงทีเดียวตายสี่คน เพราะมันไม่เห็นว่าเช่นนั่นเองเช่นนั่นเอง มันไปบ้าดันทุลังกับไอ้ความจริงที่มันเป็นเช่นนั่นเอง มันจะไม่ให้เป็นเช่นนั้นเองมันจะให้เป็นตามที่กูต้องการตามที่กูต้องการอย่างเดียวมันไม่ยอมให้เป็นเช่นนั้นเอง มันก็เลยต้องฆ่ากัน นั่นการเห็นอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทมันช่วยได้มากอย่างนี้ นั่นขอให้เราสะสมปัญญาในข้อนี้ไว้ให้มาก ที่ปัญญาในความหมายที่สูงขึ้นไปอีกเรียกว่าสุญญตา ความว่างว่างจากตัวตนว่างจากความหมายที่เป็นตัวตนว่างจากความสมควรที่จะยึดถือว่าตัวตน อย่างนี้เรียกว่าว่างว่างว่าง ก็เช่นนั้นเองอย่างนั้นแหละ ไอ้ว่างที่สุดนะคือเช่นนั้นเองที่สุด ไม่มีตัวตนชนิดที่ยึดถือแล้วเป็นทุกข์ ไอ้ตัวตนนี่คำนี้อธิบายยากอธิบายลำบากอธิบายลำบากอย่างยิ่ง ยิ่งอธิบายทางตัวหนังสือแล้วพูดไปกันใหญ่พูดกันทั้งวันก็ไม่จบอะไรคือตัวตนอะไรคือไม่ใช่ตัวตน พวกเราพุทธบริษัทอย่าต้องโง่อย่าต้องไปโง่ให้มันเสียเวลามากรู้ว่าสิ่งไรที่ไปยึดว่าตัวตนกันแล้วมันเป็นทุกข์มันกัดเอานั่นคือตัวตน สิ่งไรที่ไปยึดถือเอาแล้วกัดเอานั่นน่ะสิ่งนั้นน่ะคือตัวตน สิ่งใดที่ไปยึดถือแล้วไม่กัดมันไม่มีนี่มันไม่มีนี่คิดดู ที่ไปยึดถือครั้งแรกที่จะไม่กัดเอามันไม่มี แม้แต่ความดีก็เหมือนกันไปยึดถือเอาไปบ้าดีหลงดีมันก็กัดเอาความสุขก็เหมือนกัน ไปยึดถือเอามันก็กัดเอาบุญกุศลก็อย่าเถอะนี่พูดอย่างนี้มันจะตะเลิดไปเป็นโทษแก่ผู้ฟังประเภทหนึ่ง ว่ามันยึดถือไม่ได้ถ้ายึดถือแล้วมันเป็นทุกข์ นั่นพระพุทธเจ้าท่านจึงสอนไม่ให้ยึดถือแม้แต่นิพพาน ว่าตัวตนถ้ายึดถือนิพพานว่าตัวตนมันไม่เป็นนิพพานมันจะเป็นความบ้าชนิดหนึ่งขึ้นมาเสียก็คือความยึดถือ นั่นสิ่งใดยึดถือเข้าไปแล้วมันกัดเอานั่นแหละคือตัวตนนะ มันจะจวบเหมาะมันบังเอิญก็ได้ที่ว่าไอ้ตัวหนังสือ ตัวหนังสือนะมันอำนวยนะ คำว่าอัตตาอัตตานี่มันมาจากมูลมูลศัพท์รากศัพท์ว่าอะสะอัสสะอัสสะธาตุอัสสะแปลว่าผู้กินหรือผู้กัด อัตตาเนี่ยตัวรากศัพท์ก็แทบจะผู้กินหรือผู้กัด ไปเอากับมันสิมันกินเอา ไปเอากับมันสิมันกัดเอา นั่นสิ่งใดถ้าเข้าไปเกี่ยวข้องไปยึดถือไปนั่นแล้วมันกัดเอาสิ่งนั้นน่ะคืออัตตา ไอ้ที่เรื่องว่าไม่เที่ยงแท้ไม่อยู่